เออขับรถผ่านเห็นเห็ด เลยเดินมาหาเก็บเห็ดกันอเมก
นี่เก็บมาแล้วส่วนหนึ่ง
อันนี้ที่อันนี้ที่เก็บมาได้แล้วส่วนหนึ่งเมื่อกี้นี้ เห็นไหม
ใหญ่หยิบออกมาสิคะดอกใหญ่
นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็ด ที่เมืองไหนเรียกว่าเห็ดผึ้งเหรอเนี่ย
เออเห็ดผึ้ง
อ่ะ
นี่ กุหลาบเด้อ
โอ้โหกุหลาบมีหนามเด้อ
เจ็บเด้อ
ใช่แต่อยู่เข้าตรงรูนั้นได้ไง คุณลุงนั่นน่ะเขามาตัดหญ้าไปหรือเปล่า
เออสงสัย
เมื่อวานนี่เห็นมีเต็มเลยนะวันนี้เห็นเหลือหน่อยเดียวเองอ่ะ
ใส่วันตัดหญ้าแน่นอน มันใช่เห็ด
ใช่
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเหมือนรอย
ตัดหญ้าไปแล้ว
รอยโดนตัดเห็นป่ะ
เนี่ยเนี่ยเขาตัดไปหมดแล้ว
เนี่ยโดนตัดหญ้าเออฮะ
บอกแล้วเมื่อวานนี้ให้มาให้มาเก็บไม่ยอมมาเก็บ
แปว เนี่ยตรงนี้มีขึ้นอยู่ดอกสองดอก เห็นน่ะ
เห็นไหมโดนตัดไปหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเหลือ แล้วก็มีดอกนั้นน่ะ
อ่ะ
โอ
ก็เก็บ้
ดูสิ
น้องอยู่รอดปลอดภัยมาได้
เออดูสิไม่โดนตัดเหรอ มีอีกอันนึงอันนี้
โหเมื่อวานนะถ้าเกิดเจ้ามาเก็บเจ้าได้เยอะเลยอ่ะ
เออ นี่ดูสิ
หมด
แซว ไม่มีแล้ว
น้องโดนตัดไปหมดแล้ว
เขามาตัดหญ้าไปแล้ว
เยอะมากเลยอะดูดิ
เนี่ยตัดกระจุยเลยถึงบอกว่าเมื่อวานได้เห็นเต็มเลยเนี่ยเนี่ยนะ อืม
เสียดายจัง
ทีนี้ ขับรถผ่านตรงนี้ เห็นนี่อยู่เนี่ย เห็นนี่อยู่ตรงนี้
เทศกาลเก็บเห็ด ว้าวมันบานแล้ว
โอ้ เริ่มบานแล้วเนี่ยเนี่ย
แต่เจ้าได้
ลูกนี้ลูกนี้ได้ลูกเดียวเนี่ย นี่ครับนั่นโอ้ตรงนั้นมีอีก
นี่ครับดูสิครับ ตรงไหนมีอีกอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยเข้าฝั่ง
อ่าอย่างนี้ เออนะ
แต่ข้าเห็นดอก
มันมีตรงนู้นอีกเปล่า
เพราะว่ามันมี อันนี้ได้ไหม
น่าจะเริ่มอยู่ข้างล่างเลยนะเออตาดีนะ
เนี่ยเขาถึงบอกเขาเห็นมี เพราะว่าตรงนั้น นะคะ มันต้องมีตรงหญ้าหน่อยเพราะถ้ามันไม่มีตรงหญ้ามันก็ไม่ค่อยมีใช่ปะล่ะ
เนี่ยใต้ต้นโอ๊กเนี่ย
นู่นไง อุ้ยยังตูมอยู่นะ
ที่เนี่ยมันจะมันจะมันจะงอกที่ใต้ต้นโอ๊กโอ้โอ๊กอะไรมันแก่แล้ว
แก่แล้ว
เพราะฉะนั้นนี่ไงนี่ไงนี่ไงจะเหยียบ
ไหน
นี่ไง
อ๋อเนี่ย โอ้โห
แต่อันนั้นเหี่ยวไปแล้ว อืม
คือมันต้องอยู่ตรงฝนนั่นไม่ใช่
คือช่วงนี้ฝนมันจะตก แล้วก็แดดออก มันก็เลยขึ้น
มันก็เลยชื้น
มีป่ะด้วยว่ะ
นู่นนะ ที่ออนบอกนี่แหละที่ออนเห็น
นี่อ่ะนี่นี่
ไหน
นี่นี่นี่อย่าเดินเหยียบนะดูดิ เห็นไหม
นี่
โอ้โหแต่นี่แบบว่าบางมากเลยดูดิ
น้องบาง
น้องไม่อวบเลยน้องผอม
นั้น น้องยังได้อยู่นะอุ้ยดูอันนี้น้องใหญ่มาก อันนี้น้องยังได้อยู่นะ
เอออันนี้น้องอวบน้องอวบ ได้เนี่ยได้
ครับ
เออสวยเลย
ตรงโน้นมีป่า
มันก็อาจจะแบบมีหลอมแหลมหลอมแหลมไป
เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนแล้วอ่ะ ไม่มีแล้ว ไป next station
นั่นน่ะน่ะน่ะน่าจะอวบหรือเปล่า
อู้เต็มเลย นี่น้องวัว
เนี่ยเขายัง
ไม่นี่เต็มเลย
เขายังตัดหญ้ามาไม่ถึง
ใช่
ไหนอะ
เนี่ยอะไรไงแต่มันบานไปแล้ว
ไม่ใช่ คนละแบบนะบี อันนี้อันนี้
ฉันจะเป็นคนหยิบเองนะ
เสียยัง
ยัง อู้หูน้องอวบเสียยังอ่ะ
ได้แล้วมั้ง
ให้เขาไปคัดเลือกหมดเลย
นี่อะบี ใช่เปล่าวะ นี่ใช่เปล่าวะ
ใช่ อันนี้น้องอวบป่ะ อาจจะทำไมมันบานอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่หรอก
เออมันบานเยอะไม่ใช่เออ
ดูดิ
มันต้องมีนะ
เห็นไหมไม่ใช่
ดิ
มันไม่มีหรอก
เป็นคนละพัน
ถ้าอย่างเงี้ยใช่เนี่ยเนี่ยน้องอวบเนี้ย เนี่ยเนี่ยนี่นี่ นั่นน่ะเต็มเลยเห็นไหม
ใช่เนี่ยน้องอวบอันเนี้ยใช่
เนี่ยน้องอวบอย่างเงี้ยใช่
เนี่ยเนี่ยน้องอวบเงี้ยใช่ ยะ
เนี่ยใช่น้องอวบอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่เอาได้ไหม
ได้อันนั้นไม่ต้องเอา
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ไหม
อันนั้นใช่
อืมน้องอวบจ้า
มีมีอีกน้อง
อันนี้มันบานหมดแล้วนะ
นี่ไง นี่ไง
เรื่องนี้มันบานหมดแล้วเสียดายจัง
จริงๆแล้วอ่ะเขาเขาเขาก็ใช้กันนะแบบเนี้ย เนี่ยเขาก็ใช้กัน แต่มันเนี่ยน่ามีแมลงแล้ว
มันมีแมลงหมดแล้ว
ใช่ แต่เขาก็ใช้กันนะ แต่ว่า
ไม่เอาหรอก
เราเอาไว้ทำพันธุ์ นี่ไง
ไหน
นั่นน่ะ
อุ้ย ใช่เหรอ
ใช่ นั่นไง เย็บ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ไม่เคาะดินเลยนะ โอ้โห ที่หลังเคาะดินด้วยดิ ใส่มาทั้งดิน ฮะ